เออ โอ้เจ็บโอ้ยไอ้เจ็บอืม
ให้ด้วยเห็นไหม
อืมเออนั่นนั่นนั่นน้องตีให้แล้วนั่นตีหนูให้แล้วนั่นเอ้ยหนู หนูตัวใหญ่ หนูตัวใหญ่มัน ทำขาหนูเจ็บเลยเอาเป่าให้พี่หน่อยลูกเป่าให้พี่หน่อยเป่าให้หน่อยเออเป่าเป่าโอ้ยเป่าโอ้เพียงโอ้ยโอ้เป่าเป่าโอ้ยเอาพี่พลอยเอาให้พี่พลอยเป่าให้หน่อย โอ้ยอยากกลับบ้านอย่างเดียว เอา โอเค โอ้ย โอ้ยอยากกลับบ้าน
เอาบ๊ายบายน้อง
เอาบ๊ายบายน้องก่อน บ๊ายบาย <laughs> เอารถคืนให้เอารถคืนให้พี่ด้วยเอารถคืนให้พี่ อ๋อ โอ้เป่าเป่าโอ้เขาอยากเป่าขา เอาเป่าลูกเป่าโอ้หาย โอ้เออคนนี้ก็ไปหน่อยให้พี่พลอยหน่อยพี่พลอยเป่าให้ อ่ะพี่พลอยเป่าให้อ่ะพี่พลอยเป่าให้หน่อยลูก เอาเป่ามือเป่ามือ มามามาอ่ะพี่พลอยเอามือตรงนี้มามือตรงนี้ให้พี่พลอยเป่าน้องพลอยเป่าให้หน่อยโอ้ยหาย นั่นหาย เอออะไรอะไรอะไรน้องเพชรยังไม่เป่าเหรอเอามือมามือมา มือมาเอาเป่าให้หน่อยเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าหน่อยลูกเป่า เอ้ยหายเอารถเอารถให้พี่เอารถคืนให้พี่ด้วย
เอาให้
เอาพี่เอารถคืนให้พี่ด้วย
น้องก็ได้เอาให้น้อง เอาแบ่ง
เอออย่าพึ่งนะอย่าเดี๋ยวดูเขาจะคืนไหม เออเป่า โอ้โอ้ยเป่า โอ้ยหอมโอ้ย หอมเราเขินเอา เออหอมเราเขินโอ้ไหนไหนน้องเพชรหอมสิน้องเพชรหอมพี่ก่อนน้องเพชรหอมพี่ก่อนเอาหอมด้วยหอมด้วย โอ้ยเขินอายก็เขิน เออ เฮ้ยเป็นไหนสองสาวข่อยให้กำลังใจอาย เห็นอายให้ เดี๋ยวน้องไปคืนให้นะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ อ่ะอ่ะ เอาขอบคุณค่าก่อนลูกอึ๊บเออขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะโอ้จะเป่าอีกแล้วโอ้ยยังพันได้แล้วโอ้ยกอดคอโอ้ยหอมสิโอ้ยกอดคอ โอ้ยบ่แล้วดอกมือแก้วมือนี่เอา เออรถ รถ โอ้ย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 ไอ้โอ้ย จอมยุทธนี่จอมยุทธนี่พังมือนี่แหละจอมยุทธนี่ อืม ไอ้ก็เขิน
ไอ้ก็คือ
อันอันเจ็บไม่เท่าไหร่นะไอ้ขายหน้าเยอะมากเลย
สนุกเลย
มาเล่นต่อมาเล่นต่อนี่เห็นไหม
น้อง
เห็นไหมนั่น อึด
ขวดที่ถูกบอก
อ๋อ กิน กินหลายมือกินแบบมือละหลายกล้องวะ
แล้วแต่วันสามบางวันก็สองวันก็สี่แล้วแต่เขาหิว
เออ
อ๋อติดพัตเตอร์ด้วย
เออ
อ่ะมันไม่มีหายนะมันหายแล้วนะ
อ่า ผู้ใด เจ้าเป็นผู้เลี้ยงเด้ เออ เออเลี้ยง ที่ก็สิ โอ้ย พาเว้าแบบใดเขาก็สิเว้าแบบนั้นเนาะอันบ่
ใช่
อืม
เขาบอกแบบใดเขาก็เว้านำเขาแบบนั้น
อืมแล้ว อันนี้ก็ เออเลี้ยง ที่ก็สิ โอ้ย พาเว้าแบบใดเขาก็สิเว้าแบบนั้นเนาะอันบ่
ใช่
อืม
เขาบอกแบบใดเขาก็เว้านำเขาแบบนั้น
อืมแล้ว อันนี้ก็ บายบาย
โอ้ย
อืมแต่คนนั้นน่ะยายเลี้ยง
อืม อ๋อ
โอเคโอเค อืมมามามาเออเรียกพี่
มา
บายบาย
มา
บายบาย
เอา
โอ
ตกใจ
้ บายบาย
วันนี้ตื่นเช้าด้วยก็เลย
โอ้
งอแง
นอนอยู่บ่นอนเว้นอีก
บางวันก็ไม่นอน
เด้ เอ๊ะ